ส่วนใหญ่ค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพในหมู่บ้านของเรานี่ประมาณเท่าไหร่คะคุณยาย เอาเอาโดยรวมทั่วๆไป
รวมทั่ว ๆ ไปก็ สองแสนไม่อยู่
สองแสนไม่อยู่ก็คือสองแสนขึ้นนะคะสองแสนสามแสนนะคะ
แสนกว่า ๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้ บุญญาภาพินิจพลมาพบปะกับ กับพี่น้องมาพบกับทุกท่านเพื่อว่าเราจะมาสอบถามเกี่ยวกับ ว่าทำไมคนอีสานของเรานี่จัดงานศพแต่ละครั้งถึงใช้จ่ายเยอะมากนะคะ เราลองมาสัมภาษณ์คนที่เพิ่งจัดงานศพให้กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ภายในครอบครัวของเขาและเพิ่งจะจัดงานศพไปไม่กี่เดือนกี่ปีที่ผ่านมานี่แหละ ว่าเขาใช้จ่ายหมดไปเท่าไหร่ทั้งๆที่เขาเองก็เก็บศพไว้แค่คืนเดียว คืนหรือว่าสองคืนอย่างนี้ ว่าเขาใช้จ่ายหมดไปเท่าไหร่
นั่นเบิดสองแสน เพราะ
ของของยายแปรนี่ว่าติเบิดสองแสนว่าติมันมันเบิด
แม่น แม่นพี่น้องมันหลาย
มันเบิดไปนำค่าอิหยังแหน่
ค่าใส่ซองค่าค่าเนื้อ
เออ
ค่าน้ำค่าผักค่ามีค่าเทิงแจกข้าวน้อยล่ะซื้อหมอนซื้อเสื่อซื้อหยังแหมเขาถวายเพิ่นแหมอา
เออ เออ เออเออ
กะบาดที่ก็ไปซื้ออันรูปแก้วไปติดขอกอันนำกำแพงให้แม่กับพ่อ
เออ
พ่อใหญ่ทำมีนั่นเฒ่าเบิดอยู่อัน แสนแสนเจ็ดพอประมาณนี้
เออ แสนเจ็ด
แม่น
มาท่านนี่ทำบุญแจกข้าวหาเนาะคันแจกข้าวหาก็เตรียมไว้สิเบิดหลายคือกันแม่นบ่
บ่ บ่ เบิดคือกันก็สิเฮ็ดเทิงเฒ่าพันเทิงพ่อใหญ่ทำมีนี่ล่ะ
เออ
เฮ็ดเข้ากันคันเราเฮ็ดบ่ใหญ่บ่ใหญ่ก็เบิดหลายหลักสองแสนคือเก่า
เออ เออ หลักสอง
คือว่าเขาเจ้า
คันเฮ็ดบ่ใหญ่คนก็สิเว้าติ
อันคนก็สิเว้าแหน่พี่น้องก็สิว่า พี่น้องเฒ่าหลายอยู่บ่เว้าจั่งซี้จั่งซั้น
คันผู้บ่มีอีหลีนี่สิเบิดประมาณเท่าใด
ผู้บ่มีอีหลีนั่นน่ะอา
อืม
อันเท่านี้เขาก็ว่าเบิดแหะแสนอยู่เดะ หกเจ็ดหมื่นอยู่
อ๋อ ติ
อย่างต่ำที่สุดเดะนี่
โอ้บ่มีอีหลีก็อัน
อย่างใหม่ แม่น
ก็แหะแสน
ไทบ้านไทเมืองก็ไปกินทานหาผู้ละสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยคันผู้หวังดีนำเราก็หาเป็นพันก็มีอา
เออ อืมอืมอืม
ก็ได้ญ้อนอันนั้นล่ะไปถวายเพิ่น
เออ
เพิ่นนี่บาดทีนี้ก็ซื้อเมรุซื้ออันนั้นอีกเด้อา
อืม
ซื้อโลงศพนั่นซุมื้อ
จั่งเราใส่ซองให้พระได้ใส่หลายบ่เพิ่นได้กำหนดบ่รึแล้วแต่เราสิใส่
อัน เดี๋ยวเพิ่นใหญ่ๆนั่นก็หลักห้าองค์ อันต่อลงมานั่นก็ปู่บาทนั่นก็สี่ต่อลงมาก็สองก็หนึ่งก็เป็นระยะ
อืม อืม
เพิ่นใหญ่เท่าแสนให้ห้า
อืมอืม
ต่อลงมาก็ให้สี่รึเราอยากให้ปู่บาทห้าก็ได้แล้วแต่เราสิให้นอกนั้นก็สองก็หนึ่งก็หนึ่งไปเลยแหมอา
เออ
มันเป็นเพิ่นน้อยเพิ่นใหญ่เพิ่นใหญ่นี่ต้องให้แรงละห้าร้อยห้าร้อย
อืม โอ
แล้วคันคันผู้บ่มีดอกอา
้ เออเออ
คันผู้มีเขาก็ให้คันผู้บ่มีก็แล้วแต่สิให้เพิ่นก็บ่ได้กายเกณฑ์บ
เออ เพิ่นบ่ได้กะแต่ว่าเรารู้กันจั่งซั้นว่าติ
่ เออแม่นเพิ่นคันให้บ่คือเอา
เออ
คือบ่ให้เพิ่นหลักห้า
เออเออ
เพิ่นผู้ใหญ่กว่าหมู่ สวดอภิธรรมสามมื้อ
เออ เออเออ
เพิ่นก็สิสวดให้เรา
เหล้ายาป้าปิ้งเด้เปลืองบ่
แล้วแต่เราสิเอามา แต่ว่าพี่นางนี่ ลูกหลานก็ไปค้นมาพ่อใหญ่แก้ม พ่อใหญ่แก้มมันช่วยเหล้านั่นหมื่นหนึ่ง พ่อใหญ่แก้ม
โอ้เฉพาะค่าเหล้านี่ว่าติ
เออแต่ค่าเหล้านั่นเฒ่าไปเอาอยู่กองทุนนี่เบิดหมื่นหนึ่ง บาดที่เมียเฒ่าอุดมนั่น
เออ
ความจริงนั่นเฒ่าได้เงินมานั่นห้าหมื่น เฒ่าเงินห้าหมื่นเฒ่าเบิด
เออ
บาดที่น้าไผเงินห้าหมื่นคือเอาเงินเจ้าบ่ได้จ่ายเบิดเงินซุมฌาปนกิจหมู่บ้าน ฌาปนกิจ อั่น สมาคมผู้เฒ่านี่ เอาใส่กระเป๋าซุมเจ้ายายของเจ้าไปก่อนหั้นบ่พอจั่งมาเอานำข้อยเด้อ อั่น อา อั่น อั่น น้าไผก็จั่งได้เอาให้
อืม
มันก็หั้งเดียอยู่นั่นล่ะอาตัว
เออเออ
งานแล้วก็เปลี่ยนกระเป๋าสั่นกระเป๋าคือกันนั่นล่ะ พ่อใหญ่ทอมมี่นั่นไค
<laughs> เออ
ได้ยังมาให้หรอนางแรม
แน่ ส้มปลาน้อยน่ะแม่พอดีพอดี
อืม
ถือใจ
กิน
แซ่บบ่ล่ะติ
เจ้า
เออ
ถือใจเจ้า
พอดีพอดีกินนั่นแม่
เออ สวัสดีค่ะวันนี้บุญญาภาพินิจพลมาพบปะกับกับพี่น้องมาพบกับทุกท่านเพื่อว่าเราจะมาสอบถามเกี่ยวกับว่าทำไมคนอีสานของเรานี่จัดงานศพแต่ละครั้งถึงใช้จ่ายเยอะมากนะคะ เพราะว่าคุณยายนี้นะคะเป็นแม่ของบุญญาภาพินิจพลนี่แกก็เคยจัดงานศพมาไม่ว่าจะเป็นคุณตาบุญนาคพินิจพลที่เสียชีวิตไปแล้วพวกเราก็ใช้จ่ายเยอะหรือว่าคนบ้านใกล้เรียนเคียงที่เรารู้จักกันก็คืออายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณยายแต่ว่าเสียชีวิตไปแล้วนะคะเมื่อปีนี้แหละทั้งผัวทั้งเมียที่เขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยในบ้านหลังนั้นครอบครัวนั้นก็ถ้าพูดถึงก็ไม่ใช่คนร่ำรวยแต่การจัดงานศพนั้นน่ะก็ใช้จ่ายเป็นแสนแสนเป็นเพราะเหตุใดที่ว่าไม่ร่ำรวยก็คือมีหนี้ธกสแล้วก็มีพูดง่ายๆก็ที่ไร่ที่นามันก็โดนขายไปเนาะแต่ไม่ได้ขายมาใช้กับงานศพนะคะขายในกรณีอื่นๆอย่างเช่นอยากจะได้รถยนต์อย่างนี้ก็ขายให้ลูกให้หลานอย่างนี้แต่แต่ถ้าพูดถึงสมบัติพัสถานก็ไม่มีมากแต่เวลาจัดงานศพนี่ก็คือเป็นค่าใช้จ่ายเป็นแสนอย่างนี้นะคะแสนส่วนใหญ่ค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพในหมู่บ้านของเรานี่ประมาณเท่าไหร่คะคุณยายเอาเอาโดยรวมทั่วๆไป
รวมทั่วๆไปก็สองแสนไม่อยู่นะแสนกว่า
สองแสนไม่อยู่ก็คือสองแสนขึ้นนะคะสองแสนสามแสนนะคะมันมันหมดไปกับค่าอะไรบ้างคะคุณยาย
ๆกีปาถะ
จิปาถะนะคะ
เพราะว่า คิดไม่ออกหลายมันมันหลายเพราะว่า ใช้จ่ายนี่ จักแม่นหยังแหน่เพราะว่า
อืมค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ
หลายอย่างหลายแนวเนาะ
อย่าง
<clears throat>
ยกตัวอย่างง่ายๆ ตอนนั้นบุญญาภาก็มี คือพูดง่ายๆ สามีคนแรกเสียชีวิตไปก่อนที่จะมาแต่งงานกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะท่านผู้ชมก็คงรู้จักอยู่เนาะ เพราะว่าบุญญาภาพินิจพลก็อยู่กินกับพ่อใหญ่ฝรั่งมาเป็นเวลา สิบแปด ปี แต่ก่อนที่จะมาอยู่กินกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะเอาบุญญาภาเป็นเป็นเบื้องต้นก็ได้เนาะ อย่างไม่ว่าจะเป็นพอเราจะจัดงานศพเนี่ย ก็จะมีเพื่อนบ้านของเรานี่แหละมาถามเลยว่ามีเหล้ายาปลาปิ้งไหม เอา เหล้ายาก็จะต้องมีนะคะ เหล้ายาก็จะต้องมีแล้ว มันมันพูดถึงมันมันก็เป็นเป็นเรื่องที่สิ้นเปลือง เอาสิ้นเปลืองจากเหล้าจากยานี้ก็สิ้นเปลืองไปแล้วนะคะ หรือว่าจะเป็นดอกไม้ คือเราเองก็ต้องการจัด จัดตรง เมรุมาตรเนาะ เมนน่ะ ตรงเมนให้มันสวยงามน่ะ เราก็จะต้องไป
ประมาณสามหมื่นนะที่เขาบอกตอนนี้
เอ่อสามหมื่นอะไรอย่างนี้เพื่อจัดเมนให้สวยงามอย่างนี้นะคะ
ดอกไม้
ดอกไม้ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นการที่พวกเรา อ่า คือ จัดการด้านการตกแต่งสถานที่ หรือว่าการ การที่เราจะเลี้ยงแขกเรือนี่ เหล้ายาปลาปิ้งมันก็จะต้อง มัน มันก็จะต้องแบบ แบบเต็มที่ เพราะอะไรถึงต้องเต็มที่สิ่งเหล่านี้นะคะ ถามคุณยายดู ทำไมเราจะต้องแบบเต็มที่ในการใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นเวลาเราอ่ะ วัน วันที่เผาศพอย่างนี้ก็ ก็มีการแบบแจกซองให้ ให้ทุนต่างๆอย่างเงี้ย ทำไมเราต้องทำมากขนาดนี้ เป็นเพราะอะไรคะคุณยาย
ยกตัวอย่างเนาะ เช่นจังพ่อครูมหาบุญนาคตายนี่ล่ะ เพิ่นก็
สามีแกนะคะ แกพูดถึงตอนที่สามีแกตายนี่ว่ามันเป็นยังไง
ท่านก็เป็นคนมีหน้ามีตาในวงสังคมทั่วๆไปนะคะ ก็ ก็ทำให้ สมเกียรติ สมศักดิ์ศรี ก็ ใช้จ่ายมาก เช่น โต๊ะจีน โต๊ะอาหาร ที่เอาเอามาเลี้ยง เลี้ยงญาติพี่น้องที่มาในงานศพ อย่างนี้ก็ จ้างเขามาคืนละสองหมื่น ค่าอาหารให้ให้ให้เกียรติ รับทานนะคะ เพราะว่า ศพก็ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ประมาณ สามสี่ วัน ค่ะ ก็ใช้จ่าย มากขึ้นตาม ลำดับ ที่ความเป็น เป็นจริงของของ ของ ชนทั่วไป นั่นแหละค่ะ
เพราะว่า
นั่นแหละค่ะ <coughs>
อย่าง อย่างอย่างที่บอกนะคะถึงแม้ บ้านเราหรือว่าหลายๆครอบครัวอาจจะมีหนี้ธกส หรือว่าส่งผ่อนรถยนต์อะไรอยู่ก็ตามแต่จะมีหนี้มีสินก็ตามแต่แต่ถ้ามีคนหนึ่งตายลงไปปุ๊บนี่ ค่าใช้จ่ายที่จะเอามาใช้ตรงนี้นี่บางทีถ้าไม่มีอยู่ในมือเราก็ไปกู้ยืมมา
เขา เขา เขาไม่สนใจที่ตรงตรงนั้น เขาเขาสน แต่ เรื่องคน เสียชีวิต
อยากได้บุญใช่ไหม
ใช่
อืม
ทำให้บรรพบุรุษสมศักดิ์สมศรี ที่เป็นพ่อเป็นแม่ เลี้ยงลูกมาพาลูกใหญ่ เขาก็ขนขวย หามาเพราะว่า เขาก็คิดถึงบรรพบุรุษที่เป็นเลี้ยงลูกด้วยความลำบาก ก็ อยากจะได้บุญ
ไม่ไม่ไม่เราจะไม่ใช้ความคิดเห็นของเราสักเท่าไหร่เราจะเอาค่าใช้จ่ายตามความเป็นจริงเลยทีเนี้ยมันจะมีค่าอะไรบ้างที่เราจะต้องใช้จ่ายเอาอย่างเราไปติดต่อเอาอย่างกรณีที่สามีคนแรกของบุญญาภาเสียชีวิตนะคะมันมันเห็นชัดเจนเนาะอย่างอย่างอย่างแรกเลยก็คือเราจะต้องไปติดต่อวัดเพื่อที่ว่าเราจะเอาศพนั้นไปฌาปนกิจอยู่ที่นั่นไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายกับ กับสัปเหร่อค่าใช้จ่ายที่เขาจะต้องดูแล ดูแลศพ เราเอาศพไว้ที่วัดอย่างนี้เขาจะต้องคิดเป็นเงินออกมาว่าให้เราใช้จ่ายเท่าไหร่หรือว่าเวลาพระมาสวดเขาเรียกสวดอะไรนะคะคุณยาย
สวดอภิธรรม
สวด สวดอภิธรรมอย่างเงี้ยก็เขาจะบอกมาเลยว่าจะต้องใส่ซองเท่าไหร่ บอกมาจำนวนเยอะเลยนะคะจำนวนก็ถือว่าเยอะอยู่
สวดอภิธรรมบังสุกุล
อืมบางที่บางวัดเขาก็จะบอกแล้วก็จะบอกว่า คนที่เป็นประธานพระพระที่พระ พระใหญ่หน่อยนะพระรูป รูปที่ องค์สำคัญหน่อยอะก็จะให้ ใส่ซองให้จำนวนจำนวนเยอะขึ้นอย่างนี้นะคะแล้วก็ นอกจากสิ่งนี้แล้วก็เวลาเลี้ยงคนทีเนี้ยเลี้ยงคนก็จะต้องเลี้ยงแบบดี เพราะว่าไม่งั้นตอนนั้นบุญญาภาด้วยความที่ว่าสามีเสียนะสามีเราเสียแบบพูดง่ายๆแกแกแบบเสียกระทันหัน
เลี้ยงแบบดีแล้วก็ให้ของขวัญคนที่มาในงานศพ
อืมคือแกเสียกระทันหันเราทำใจไม่ได้เราแบบแทบที่จะเป็นลมเลยนะคะคือเสียคือเราไม่รู้ว่าแกจะเสียมาก่อนเนาะเราก็เลยทำใจไม่ได้ทีนี้เราก็เลย อ่าเราดูแลคนที่แขกเหลือความที่ว่าเราตั้งตัวไม่ทันน่ะเสียตอนที่บุญญาภาอายุยังน้อยอายุสามสิบเก้าปีนะคะสามสิบแปดสามสิบแปดปีอย่างเงี้ย เราก็เลยเออ เราเลยตั้งตัวไม่ทันพอเราตั้งตัวไม่ทันกับการสูญเสียเนี่ยเราทำให้เราแบบแบบต้อนรับแขกเหลือไม่ดีน้ำดื่มของเราเนี่ยบังเอิญเราเอาใส่ในลังน้ำแข็งแล้วมันทำให้ น้ำน้ำของเราไม่เย็นพอเนี่ยก็จะมีคนมาตำหนิว่าเอ๊ะทำไมเธอดูแลพวกฉันไม่ดี ทำไมแขกเหลือที่ฉันเป็นแขกเหลือของเธอฉันอุตส่าห์ไปงานงานศพสามีของเธอแต่ทำไมเธอดูแลแขกเหลือไม่ดีเลยไม่ใช่เฉพาะฉันพูดนะคนอื่นคนอื่นเขาว่าเขาว่าเธอฉันเลยมาบอกเธอว่างั้นนี้คือเป็นเสียงสะท้อน
แขกเรือ มันไม่เหมาะสม
อืมเขาเขาเขาก็จะตำหนิเรานะคะแล้วมันมีเคสหนึ่งที่ อ่าคือด้วยความที่เราเป็นครูเนาะมันมีเคสหนึ่งที่ที่แบบพ่อแม่ผู้ปกครองอ่า ของเด็กนักเรียนเสียชีวิตแล้วเป็นครอบครัวที่ยากจนมากเขาจะบางทีเขาจะไม่ดูที่ความยากจนของ ของครอบครัวคนที่เสียชีวิตนะคะ คือจะมีบางคนนี่ไปเซ็นไว้เลยอยากดื่มเหล้าก็ไปเซ็นไว้เลยอยากจะอยากจะ เอ่อกินอาหารที่เขาชอบบางทีเขาอยากจะกินลาบวัวน่ะเขาก็แบบไปสั่งมาเลยอย่างนี้แล้วพอ ไปไปสั่งมาเลยคือไม่อยากจะพูดคำว่าเขาไปเอาเขาไปจูงวัวมาฆ่าหรอกแต่จริงๆ <coughs> โทษนะคะแต่จริงๆแล้วเขาไปจูงวัวมาฆ่าเลยอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะคุณยาย
ประเพ ประเพ
คือไปเห็นคือเห็นมาแล้วเขาเขาจูงวัว อ่าไปไปทำเป็นอาหารเลย ไปไปฆ่าทำเป็นอาหารอืมแล้วแล้วคนที่
คือเผื่อว่า
ถึงแม้ครอบครัวนั้นจะยากจนก็ตามแต่ คุณจะต้องมาใช้หนี้หนี้แทนนะหมายถึงว่าเออพอสุดท้าย พอสุดท้ายเงินไม่มีก็ตามแต่ครอบครัวนั้นมีใครอยู่ล่ะอ้าวมีลูกมีเมียที่เหลืออยู่กับลูกสาวที่เริ่มจะโตแล้วเขาก็เข้าไปรับจ้างไปหารับจ้างมาใช้หนี้อย่างนี้ก็มีนะคะยังใช้หนี้ไม่หมดก็มีเพราะว่าเงิน เงินที่ใช้จ่ายในการ ในการทำงานศพจัดงานศพนี่มันก็เยอะมีไม่มีก็จะต้องเตรียมพร้อมเอาไว้เนาะเพราะว่าค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายด้านการจัดงานศพหรือว่าการการที่จะต้อง อ่าเลี้ยงดูนี่แหละเลี้ยงดูผู้คนที่มาร่วมในงานเพราะว่าเราก็ดีใจนะคะที่เห็นแขกเหรื่อมาร่วมในงานเนี่ยเราก็ดีใจแล้วหรือว่าไม่ว่าจะเป็นในวันเผาวันฌาปนกิจศพนี่เราก็จะต้อง ให้มอบซองมอบทุนการศึกษามอบทุนให้องค์กรโน้นองค์กรนี้อะไรอย่างนี้นะคะมัน ไม่งั้นน่ะเขาก็ คือทำไมเราถึงทำอย่างนั้นแต่ก่อนมีการมอบซองมอบอะไรไหมคะคุณยายแต่ก่อนโน้นมีไหม
ก็ไม่มีแต่ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ความความเจริญความก้าวหน้า ก็ มีขึ้นไปตามลำดับของความเจริญของ ของชาวโลกนั่นแหละ เพราะว่าตอนนั้นก็ไม่ ค่อยใครจะมีเงินมีทองเท่าไหร่ แต่ในปัจจุบันนี้แต่ละคนเขาก็เตรียมตัว เตรียมตัวไว้ ประกันชีวิตไว้ เพราะว่า ยามตายเขาก็ก็มีรายได้ ก็สำหรับจะทำบุญอุทิศให้กัน ซ้ำโดยซ้ำไปค่ะ
อืม เขาเขาจะต้องเตรียมเอาไว้เนาะ
จ้า
คุณยายบอกว่าเขาจะต้องเตรียมเอาไว้เขารู้แล้วว่ามันจะต้องได้ใช้จ่ายสอง
แต่แต่
แสนสองแสนขึ้นน่ะเขาจะต้องเตรียมเอาไว้ ทำใจเอาไว้แล้วเขาอาจจะเป็นหนี้มาในการจัดงานศพอยู่แต่คุณยายก็ไม่สามารถไปรู้ได้ว่าเออเขาเป็นหนี้เป็นสินมาจัดงานศพหรือเปล่าแต่รู้แต่ว่าค่าใช้จ่ายของพวกเรามันระดับแบบสองแสนขึ้นนั่นแหละในการจัดงานศพคือถือว่ามันเป็นการจัดงานศพที่ ที่แพงมากเยอะมากเพราะว่าถ้าเทียบกันกับคนภาคอื่นๆเนาะเขาก็ทำแบบง่ายๆสบายๆนอกจากการจัดงานศพที่มัน มันต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะแล้วนี่มันก็ยัง เอาไว้ประมาณประมาณหนึ่งปีอย่างนี้แล้วก็มาทำบุญแจกข้าวนี่ก็หมดเยอะอีกนะคะทำบุญแจกข้าวใช่ไหมคะคุณยายหลังจากที่
แจกก็
ฌาปนกิจศพ
แจกก็
ศพไปเรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งปีต่อมาหนึ่งปีขึ้นไปนี่เขาเรียกว่าทำบุญแจกข้าวอันนี้ก็หมดเยอะเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็น หรือว่าทำบุญกฐินหาผัวเขาเรียกว่าทำบุญหาอุทิศส่วนกุศลให้กับคนตายอย่างนี้นะคะก็อันนี้ก็หมดเยอะเหมือนกัน
หาคนตาย หมดเขาก็ไม่ว่าเขาหาเงินมาเพื่อจะทำบุญให้อุทิศให้กันแล้ว
อืม
จ้างมหรสพประมาณสามแสนสี่แสนเขาก็จ้าง
หมด เออเขาก็ไม่ว่าเพราะว่าเขาคิดว่าเขาเขาจะได้บุญน่ะเขาจะได้บุญคือหมดเขาก็ไม่ว่าแต่สำหรับบุญญาภานี่ในความคิดเห็นของบุญญาภาจะไม่เห็นด้วยเพราะว่าเราคิดว่ามันเป็นการ บางทีเราคิดว่าเราจะได้บุญเราอาจจะได้บาปก็ได้เพราะว่าหนึ่ง เราอยากจะให้คนอื่นเขาแบบแบบได้ความสุขกับการที่จะมาดูมหรสพอะไรต่างๆเนี่ย และหรือว่าได้กินอิ่มหมีพีมันอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราเราฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเราฆ่าวัวฆ่าอะไรส่วนใหญ่คนอีสานเวลาทำบุญอะไรนี่เขาก็จะมีล้มวัวกันเป็นตัวตัวอะไรอย่างนี้นี่หรือว่าการดื่มสุ
หมดแปดตัวเก้าตัวคนแล้วเจ้าหมูเจ้างัวเนาะ
<laughs> ไม่ไม่ว่าจะเป็นหมูหรือว่าวัวนี่หมดไปแปด
เลี้ยงคนทั่วไป
แปดตัวเก้าตัว
เชิญแขก
เชิญแขกเหลือมา
ทิศสวนสานุทิศ
<laughs> ใช่หรือว่าหมอลำดีๆดังๆคนที่แบบพอมีตังค์หน่อยนี่ก็ไปแบบพยายามสรรหาหมอหมอลำดีๆดังๆมาให้คนแบบได้มีความสุขสนุกสนาน
เอาหมอลำชั้นเยี่ยม
เออแล้วก็เวลาฆ่าวัวฆ่าอะไรล้มวัวนี่คุณยายบอกว่าหมดไปหลายตัวอยู่เอาสำหรับความคิดเห็นของบุญญาภาก็คิดว่ามันจะเป็นบาปนั่นแหละแต่ว่า เขาเอาความสุขสุขณปัจจุบันที่เขาได้อยู่ได้กินได้เต้นบางทีก็เอารถแห่มาก็ได้เต้น
รถแห่ก็ประมาณสามหมื่นแล้ว
อืมรถแห่ก็ประมาณสามหมื่น อ๋อมันมันก็ไม่แพง
เป็นชั่วโมงชั่วโมง
อ๋อเป็นชั่วโมงใช่ไหมนั่นแหละมันก็จะ
ชั่วโมงละหมื่น
อืมชั่วโมงละหมื่นเนี่ยคุณ
ถ้าสามชั่วโมงก็สามหมื่น
เออ
แห่
นั่นแหละมันมันก็จะหมดไปอย่างนี้แล้วก็
หมอลำก็ชั่วโมงละหมื่น
อืมคุณยายก็จะพอรู้อยู่ไม่ว่าจะเป็นเหล้ายาปลาปิ้งก็จะต้องแบบเพียบอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม คือ แต่ถามว่าเหมือนคุณยายบอกนั่นแหละหมดเท่าไหร่เขาก็ไม่ว่าเพราะว่า
ก็ไม่ว่า
อืมเพราะว่า
เขาเต็มใจทำหาบรรพบุรุษ
หา เออหาคนที่เสียชีวิตไปแล้วเราเองก็พูดไม่ได้คือพอพอเราพูดไปเขาก็บอกว่าเธอไม่รักคนที่เสียชีวิตไปเหรอเธอ อ่ามาคัดค้านอยู่คนเดียวก็ไม่ได้นะคะท่านผู้ชมมาคัดค้านไม่เห็นด้วยอยู่คนเดียวก็ไม่ได้เราก็เลยจะต้องไหลไปตามน้ำเนาะถ้าพูดถึงเราในความคิดเห็นของบุญญาภาก็คิดว่าตายแล้วก็แล้วไปอะไรอย่างนี้แต่สำหรับคน
เราก็อยากจะ
อืม
ทำเหมือนคนอื่นเพราะว่า
เออ
การงานของเราการเงินของเราก็ไม่ด้อยกว่าคน
คุณคุณ
ทั่วไปนะคะ
คุณคุณยายก็เลยจะพูดแบบว่าคุณยายเลยจะบอกว่าการเงินของคุณยายนี่ก็พอมี
พอมี
คือ คือคือมันก็ใช่อยู่เพราะว่าครอบครัวของเราก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่ไม่ขัดสนนะคะถ้าพูดถึงลูกของคุณยายทั้งสี่คนเนี่ยก็มีหน้าที่การงานดีๆลูกชายคนแรกก็เป็นผอโรงเรียน ลูกคนที่สองก็คือบุญญาภาเนี่ยก็รับราชการครูนะคะก็คือพอตัวลูกคนที่สามก็พอตัวเพราะว่าเป็นอาจารย์ในราชภัฏนะคะเป็นศาสตรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อะไรอย่างนี้อยู่ที่ราชภัฏนะคะคนที่สี่ก็เป็นผอเพ็ญอำไพอะไรอย่างนี้
แต่ละคนรวมทั้งลูกๆหลานๆก็มีเงินหลายคนละหลายล้านอยู่ จะมาทำให้ไม่มีหน้ามีตาก็ไม่สมเกียรตินะคะ
<laughs> ของคุณยายเห็นไหมวันนี้คุณยายโอ้ยใส่สร้อย เส้นมหึมาเลยนะคะของแท้นะคะท่านผู้ชมของแท้ทีนี้คุณคือคือถ้าพูดถึงพวกเราก็พอมีเงินอยู่แต่ บุญญาภาก็คิดว่าเอ๊ะเราเอาเงินมาในทางที่มันใช่หรือเปล่าแต่ว่าถ้าพูดถึงน่ะคนอื่นๆเขาก็ทำแบบนี้ตัวเองจะไม่ทำเหมือนคนอื่นก็ไม่ได้ หรือว่าแม้แต่มันจะมีปีกย่อยไปอีกนะคะท่านผู้ชมอย่างเราเสียชีวิตอย่างคนในครอบครัวเราเสียชีวิตวันนี้ ก็เขาเขาทำไมเขาไม่สามารถบางบางคนก็บอกว่าวันแข็งวันอะไรก็ไม่สามารถที่จะเอาศพไป ไปชาปนกิจได้อย่างนี้มันมีวันแข็งวันอะไรอย่างนี้อีกนะคะท่านผู้ชมมันทำให้ยืดเวลาออกไปอีกแทนที่จะได้รีบพากันเอาไป ไปชาปนกิจให้มันเสร็จเรียบร้อยไม่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะมันก็ไม่ได้เพราะว่ามันมีวันแข็งวันอะไรมันเป็นยังไงมันถึงมีวันแข็งคะคุณยายคุณยายรู้ตรงนี้ไหม
<coughs> รู้ก็พอรู้
วันแข็งคือวันอะไรทีนี้วันอังคารใช่ไหมที่ไม่สามารถนำศพไป ไปบำเพ็ญ
เขาก็ว่าอย่างนั้นแหละ วันแข็ง
อืม ก็เห็นเห็นคนหนึ่งเขาต้องเอาเอาศพไว้นานเพราะว่า เขาบอกว่าเขาอยากจะเอาไปวันพรุ่งนี้ก็ไม่ได้แต่อย่างน้อยเอาไว้สามวันนะคะใน ในหมู่บ้านของบุญญาภานี้บ้านเหล่ากลางนะคะ
ที่สองก็วันวันวันดับอีก วันวัน ดับสิบห้าค่ำเดือนเดือนเดือนมีอยู่สิบสองเดือนก็มีเดือน เดือน สิบห้าค่ำเขาเอิ้นเดือนดับเนาะเดือนดับเดือน ไม่ไม่ใช่ขึ้นนั่นแหละเพราะว่าเดือนดับบอก
อืม
ขึ้นต้นเดือนอีกเขาก็ว่าปากเดือนอีกดับกับผิด
อ๋อ อ๋อขึ้นต้นเดือนก็เอาศพไป ไปเผาไม่ได้
ว่าปากเรียน
ว่ามันมันเป็นปากเดือนเริ่มต้นเดือนอ่ะก็ทำให้ต้องเลื่อนออกไปอีก
มัน
พอไปเจอวันแข็งอีกอ่ะวันอังคารใช่ไหมวันแข็ง
วันอังคารวันศุกร์วันเสาร์เขาก็ว่าศุกร์ไม่ให้เผา เสาร์ไม่ให้จี่เขาก็ว่าอย่างนั้น
อ่าศุกร์ก็ไม่ให้เผาเสาร์ก็ไม่ให้จี่
จี่
มันก็เลยแบบมันก็ต้องเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปอีก
เก
คือถ้าเราทำไม่ทำตามเขานี่พอมันเกิดเหตุการณ์อะไรในหมู่บ้านขึ้นมาบางทีอาจจะมีคนไหลตายอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเราทำ
เขาก็ว่าแพ้บ้านแพ้เมี่ยงไป
อืม เขาก็ว่าเป็นเพราะคนนั้นคนนี้ทำไม่ถูกอะไรอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมมันเป็นถ้าพูดถึงมันก็คือความเชื่อเนาะแต่ความเชื่อของคนนี้แหละมันจะทำให้คนเราแบบ
นั่น
ไม่สามารถที่จะ ถ้ามีคนเขาเชื่อแบบนี้แล้วตัวเองไปขวางเขาอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะยืนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ
เขาก็ว่า หมู่ไผ่เฮียอย่าสับไปเอาขาล่าน้ำเขาก็ว่านี่เนาะเออภาษาลาวเฮานี่มันเขามันคว่ำนี่ว่านั่น
อืมอืม เออแมน หมู่พายเฮืออย่าให้เอาขาล่าน้ำต้องเฮ็ดไปนำกัน
อืมนำกัน
พี่น้องกะกะจังที่บอกนั่นล่ะแม่นสมมุติว่าเอาเราเงินจำนวนหลายๆสิเอามาจัดงานศพนี่มีบ่มันกะ มันกะเฮาบ่ฮู้นำเขาว่าเขาเอามาจากไสเนาะอ่าอย่างอย่างเพื่อนคนอายุเท่ากันกับคุณยายเพิ่งเสียชีวิตไปปีปีนี้ อ่า เขาเขาใช้จ่ายไปเท่าไหร่คะคุณยาย
ศพละแสนกว่าอยู่
อืมทั้งๆที่ไม่ค่อยจะมีตังค์นะคะ
เอาไว้ คืนเดียวเอาไว้
เอาเอาไว้คืนเดียวทั้งๆที่ไม่ค่อยมีตังค์อะไรเราหมดตังค์ไปเยอะกับการ กับการใช้จ่ายในการจัดงานงานศพพวกบรรดาลูกหลานก็อยากจะ สร้างน้ำทำบุญเยอะๆแล้วก็มีหน้ามีตาเนาะ
บางท
สมเกียรติสมศักดิ์ศรีอะไรอย่างนี้นะคะ
ี ทางวัดขาดเขิน ศาลากุฏิเขาก็ไปเหมาสร้างเลย เขาอยากได้บุญ ทำบุญหาพ่อหาแม่
อืม เออเหมาสร้างศาลา ปีนั้นน่ะเห็นคนที่เขาทำบุญหาหาเมียหรือเปล่าที่แบบเขาไปจ้าง ช้างจากสุรินทร์มา บ้านบัวคำเหนือ
แม่น
จ้างช้างจากสุรินทร์มาเดิน เขาเรียกว่าเดินขบวนแห่นะคะร่วมขบวนแห่
พ่อ พ่อก็ทำหาแม่ลูก
นี้แล้วเวลาเขา เขาทำบุญหาสามีหรือว่าทำบุญหาเมียเขาเรียกว่าหานะคะอุทิศส่วนกุศลให้กับคนที่เสียชีวิตไปแล้วทำบุญก็หมายถึงว่าหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วประมาณปีปีหนึ่งขึ้นไปเนาะ
เขาเอิ้นแก่ข้าว
เออบุญแจกข้าวนะคะ บุญแจกข้าวอันนี้ก็จ่ายหนักอีกอย่างอย่างที่เล่าไปนะคะท่านผู้ชมมันเป็น
แจกข้าว
มันเป็นประเพณีความเชื่อเนาะมันเป็นความเชื่อมันเป็นประเพณี
ของชน ของชน ชาติไทยของเรานี่แหละ
เอาของของอีสานซะ
เป็น ของอีสานของอีสาน
ของอีสานถ้าชาติไทยอยู่อยู่ภาคอื่นเขาจะไม่หมดขนาดนี้หรอกถ้าเป็นของอีสานนี่
ชนชาติอีสาน
จะหมดเยอะนะคะชนชาติอีสานก็จะหมดเยอะ วันนี้ก็ได้ความรู้นะคะก็ขอขอบพระคุณทุกการรับฟังรับชมนะคะนี้ค่ะ
บวชหากันหมดแล้วกองบวชก็คิดกองบวชก็มาสิหน่อยเนาะแต่ค่ากองบวชกองหดทั้งหลายทั้งปวง
อ๋อบวชบวชหากันก็หมายถึงว่าบวชเพื่ออุทิศ
อืมบวชบวชพร้อม อุทิศให้
อืมอุทิศส่วนกุศลให้กับคนที่ล่วงลับไปแล้วแล้วการบวชนี่ก็ไม่ใช่จะถูกๆนะคะการบวช
พ่อแม่ อืม อืม สามหมื่น
อืมแต่ละคนใช่ไหม
แต่ละคน
แต่ละคนมันจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ
จัดเป็นกองเป็นกองกองบวชกองทานกอง
อืม อืม
อยู่ในหันล่ะในในเนี่ยนั่นล่ะประมาณสามหมื่น
เออ ประมาณสามหมื่น
สบงจีวรนี่ล่ะ
คือมัน ก็ ก็อย่างว่าแหละคือพอเสียชีวิตไปแล้วเราก็ต้องการที่จะทำให้ดีที่สุดเนาะ ก็อย่างที่คุณยายเล่าให้ฟังนะคะวันนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ